ยินดีต้อนรับกลับสู่ Engine Empire วันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกไปกับ Toyota Corolla Cross รุ่นใหม่ ปี สองพันยี่สิบหก เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัด ที่กำลังเป็นกระแสเพราะผสานเอาความทนทานในตำนานของ Toyota กับดีไซน์ที่ทันสมัยยิ่งขึ้น สมรรถนะที่ได้รับการปรับปรุง และห้องโดยสารที่หรูหรามากกว่าที่หลายคนคาดหวัง Corolla Cross ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่า เป็นหนึ่งใน เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัดที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดทั่วโลก และรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ก็ยกระดับไปอีกขั้น ด้วยการออกแบบใหม่ เทคโนโลยีที่ฉลาดขึ้น และระบบขับเคลื่อนที่มีประสิทธิภาพยิ่งกว่าเดิม มาดูกันว่าทำไมรถคันนี้ถึงกลายเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งในตลาด เริ่มกันที่ภายนอก Toyota Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยว และหรูหรายิ่งขึ้นสะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจของ Toyota ที่จะทำให้ เอส ยู วี คันนี้ดูทั้งทันสมัย และพรีเมียมด้านหน้ามีการปรับกระจังหน้าใหม่แบบสีเดียวกับตัวถังที่เชื่อมต่อกับกันชนอย่างกลมกลืน ทำให้หน้ารถดูสะอาดตาและหรูหรามากขึ้นไฟหน้าเลดทรงเพรียวพร้อมไฟส่องสว่าง กลางวันแบบ Daytime Running Light ถูกออกแบบ ให้ยื่นล้ำเข้าไปที่ซุ้มล้อเพิ่มบุคลิกที่คมชัดกันชนล่างถูกปรับให้มีความสปอร์ตยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในรุ่นไฮบริดที่มาพร้อมกับ ตกแต่งสีดำและล้ออัลลอยใหม่ ขนาด สิบแปด นิ้วแบบเงาเมื่อมองจากด้านข้างสัดส่วนยังคงกระทัดรัดขับขี่ และจอดได้ง่าย แต่เส้นสายบนประตูและซุ้มล้อทำให้ดูแข็งแรงและสง่างามมากขึ้น ส่วนท้ายรถโตโยต้าใส่ใจรายละเอียดมากเป็นพิเศษ ไฟท้ายดีไซน์เพรียวกันชนท้ายถูกออกแบบใหม่ ให้ดูสปอร์ตและการใช้โครเมียมถูกลดลงแทนที่ด้วยโทนสีเข้มที่ดูโมเดิร์นกว่า โดยเฉพาะสีดำ เมื่อสะท้อนกับแสงกลางวันหรือไฟโชว์รูม จะทำให้ Corolla Cross ดูหรูหรายิ่งกว่าราคาที่แท้จริง เมื่อเปิดฝากระโปรง Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ยังคงมีให้เลือกสองทางเลือกหลักได้แก่เครื่องยนต์เบนซิน และระบบไฮบริด รุ่นเบนซิน ใช้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร สี่สูบ ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แรงม้าจับคู่กับเกียร์ ซี วี ที ปรับจูนมาให้ขับนุ่มนวลและประหยัดเหมาะทั้งในเมือง และทางไกลแต่ไฮไลท์คือรุ่นไฮบริดที่ใช้เทคโนโลยีไฮบริดเจเนเรชันที่ ห้า ของโตโยต้าผสานเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวให้กำลังรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แรงม้า พร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบมาตรฐานระบบนี้ไม่เพียงให้พละกำลังที่มากขึ้น แต่ยังตอบสนองไวขึ้นทำให้อัตราเร่งดีขึ้นและขับสนุกกว่าเดิม โตโยต้าระบุว่าประหยัดน้ำมันขึ้นด้วย โดยคาดว่าอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด สามสิบเก้า ไมล์ต่อแกลลอนในแบบผสมขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและขนาดล้อถือว่าดีมากสำหรับ เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัด โดยเฉพาะเมื่อรวมกับสมรรถนะ และการยึดเกาะถนนจากระบบขับสี่การขับขี่ถูกปรับให้สบายขึ้น แต่ยังมั่นคง ช่วงล่างให้ความรู้สึกแน่นหนึบพวงมาลัยเบาแต่แม่นยำ และโดยรวมแล้ว Corolla Cross ขับได้มั่นใจไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองโค้งบนทางเขา หรือวิ่งทางด่วน ภายในห้องโดยสารโตโยต้าได้ปรับปรุงครั้งใหญ่ เพื่อให้ โคโรลล่า ครอส ปี สองพันยี่สิบหก รู้สึกหรูหรากว่ารุ่นก่อนหน้าอย่างชัดเจนเมื่อก้าวเข้ามาสิ่งแรกที่เห็นคือแผงแดชบอร์ดกว้างขวางออกแบบ ให้ดูสะอาดตาและทันสมัย หน้าจอมาตรวัดดิจิทัล ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วถูกติดตั้งมาให้พร้อมกราฟิกคมชัด และสามารถปรับรูปแบบการแสดงผลได้ตามใจชอบจุดเด่นอยู่ที่หน้าจอ สัมผัสอินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบห้า นิ้วที่มาพร้อมซอฟต์แวร์ใหม่ล่าสุดของ โตโยต้า รองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สาย Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมด้วยระบบสั่งงานด้วยเสียงอัจฉริยะการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบออนไลน์ และชุดเครื่องเสียงระดับพรีเมียม ในรุ่นท็อปคุณภาพวัสดุถูกยกระดับขึ้นอย่างเห็นได้ชัดมีทั้งพลาสติกสัมผัสนุ่มหนังสังเคราะห์เดินด้ายและการตกแต่ง ด้วยวัสดุเมทัลลิกที่ลงตัว ภายในโทนสีดำให้ความรู้สึกหรูหรา และสปอร์ต ในเวลาเดียวกันความสบายของเบาะนั่งถือว่ายอดเยี่ยมเบาะคู่หน้ามีการรองรับที่ดีสามารถปรับไฟฟ้า และมีระบบอุ่นในบางรูป นอผู้โดยสารด้านหลังก็ได้รับพื้นที่วางขา และเหนือศีรษะที่กว้างขวางโตโยต้ายังออกแบบพื้นที่เก็บสัมภาระอย่างชาญฉลาด โดยเมื่อเบาะหลังตั้งขึ้นจะได้พื้นที่ประมาณ ยี่สิบห้า ลูกบาศก์ฟุต และเมื่อพับลงทั้งหมด จะขยายได้มากกว่า หกสิบ ลูกบาศก์ฟุต เหมาะสำหรับครอบครัวคนทำงานหรือใครก็ตามที่ต้องการความอเนกประสงค์ โคโรลล่า ครอส ตอบโจทย์ได้ครบถ้วน เทคโนโลยีและระบบความปลอดภัย ก็เป็นหัวใจหลักของรถคันนี้รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense สาม ศูนย์เป็นมาตรฐานรวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยประคองรถ ให้อยู่ในเลนระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน พร้อมช่วยบังคับพวงมาลัยระบบป้องกันการชนด้านหน้าที่ตรวจจับคนเดินถนน และนักปั่น จักรยานและระบบอ่านป้ายจราจรนอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์เสริมเช่นกล้องรอบคัน เพื่อช่วยในการจอดระบบตรวจจับมุมอับสายตาและระบบเตือนรถ ตัดผ่านด้านหลังฟีเจอร์เหล่านี้ไม่เพียงช่วยเพิ่มความปลอดภัย แต่ยังช่วยลดความเหนื่อยล้าในการขับขี่ระยะไกลอีกด้วย ในด้านราคาโตโยต้าวาง โคโรลล่า ครอส ให้อยู่ในระดับที่แข่งขันได้รุ่นเบนซินพื้นฐานคาดว่าจะเริ่มต้นราว สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ในสหรัฐ ขยับขึ้นไปที่ช่วง ยี่สิบแปด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ สามสิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์สำหรับรุ่นกลางที่มีอุปกรณ์ครบขึ้น รุ่นไฮบริดที่มาพร้อมสมรรถนะ และความประหยัดยิ่งขึ้น รวมถึงระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นมาตรฐานจะมีราคาเริ่มต้นราว สองหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ และไล่ไปจนถึงประมาณ สามหมื่นสี่พัน ดอลลาร์สำหรับรุ่น เอ็กซ์ เอส ตัวท็อปที่มีอุปกรณ์ครบทุกอย่างเมื่อพิจารณาถึงเทคโนโลยีความสะดวกสบาย และความคุ้มค่าที่ได้รับ โคโรลล่า ครอส ถือเป็นหนึ่งใน เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัดที่มีความคุ้มค่าที่สุดในตลาด แล้วบทสรุปคืออะไร โตโยต้า โคโรลล่า ครอส ปี สอง พันยี่สิบหก ไม่ได้พยายามจะเป็น เอส ยู วี ที่หรูหราที่สุด หรือหวือหวาที่สุด ในกลุ่มแต่ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นจุดแข็งของมันคือการมุ่งเน้นสิ่งที่สำคัญจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่เฉียบคมสมรรถนะไฮบริดที่พิสูจน์แล้วว่าทนทานห้องโดยสารที่สบายและอัดแน่นด้วยเทคโนโลยี และราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับผู้ซื้อทั่วไปมันคือ รถที่ให้ความรู้สึกเชื่อถือได้ขับแล้ว มั่นใจ และยังดูดีเกินราคาที่จ่ายไปสำหรับใครที่กำลังมองหา เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัด ที่ผสมผสานสไตล์ความประหยัดและชื่อเสียงด้านความทนทานในแบบโตโยต้า โคโรลล่า ครอส สองพันยี่สิบหก สมควรอยู่ในลิสต์ลำดับต้นๆอย่างแน่นอน